พูดถึงย่าน ไทม์สแควร์ของนิวยอร์กก็ถือว่าเป็นย่านที่พลุกพล่านนะคะ แล้วก็มีนักท่องเที่ยวเดินทางไปถ่ายรูปเยอะแยะมากมายค่ะล่าสุดก็เป็นความภูมิใจของคนไทยนะคะ
อือหือ ครับ
เมื่อน้องแพทริกจากวง INTO1 นั้นก็ปรากฏหน้าของตัวเองบนบิลบอร์ดของ ไทม์สแควร์ค่ะ ถัดจากเมื่อเดือนที่แล้วนะคะแพทริกณัฐวัฒน์ซึ่งเป็นลูกครึ่งไทยเยอรมันนะคะ อายุแค่ 18 ปีเท่านั้นค่ะ เป็นน้องเล็กของบอยแบนด์ INTO1 ในประเทศจีน ก็เรียกว่าฉายเดี่ยวขึ้นปกนิตยสารจีนอีกครั้งในธีม Winter Boy หรือว่าเจ้าหนุ่มฤดูหนาวกับนิตยสาร Waves Magazine จนชื่อของแพทริกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาษาไทยจีนและอังกฤษเนี่ยฮอตครองเทรนด์ทวิตเตอร์ด้วยความหล่อล่ำละมุนปนความน่ารักเกินกว่าที่เหล่าพ่อพ่อแม่แม่จะทนทานได้ค่ะล่าสุดนั้นเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีภาพแฟชั่นเซตนี้นะคะ ถูกเผยแพร่อย่างอลังการ ลงบนจอ LED ใจกลางไทม์สแควร์ในมหานครนิวยอร์กสหรัฐอเมริกาค่ะ ในช่วงวันที่ 10 ถึง 16 มกราคมที่ผ่านมา เรียกว่าดังแบบข้ามทวีปไปประกาศศักดาความหล่อละมุนถึงนิวยอร์กเป็นครั้งที่ 2 เลยนะคะ งานนี้แน่นอนเลยว่าแฟนๆ ต่างก็ร่วมใส่แฮชแท็กยินดีกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแฮชแท็ก Patrick in Times Square แล้วก็คีย์เวิร์ด Patrick X Waves in New York City ฮอตครองเทรนด์ Twitter อย่างร้อนแรง ก็ถือเป็นการเบิกฤกษ์สู่อีกหนึ่งปีแห่งความฮอตและความสำเร็จของหนุ่มมากความสามารถคนนี้ถัดจากปีที่แล้วนะคะ เรียกว่าปังทุกภาคส่วนกับงานเพลงและงานพรีเซนเตอร์ที่ไหลมาเทมาเข้ามาแบบระเบิดระเบ้อค่ะ ตัวแพทริกเองนั้นก็มีการประกาศเอาไว้ในวันสิ้นปีก่อนจะเข้าสู่ปีขาลในปีนี้นะว่าเขาจะไม่หยุดความมุ่งมั่นพยายามที่จะก้าวไปข้างหน้า และก็เชื่อเลยว่าเหล่าแม่ๆจะคอยเคียงข้างให้การสนับสนุนอย่างสุดตัวกันอย่างแน่นอน ยินดีด้วยนะคะ
นะครับ